สาวงามพิจิตรน่าพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามค่ะสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาตินะคะรายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณอัจฉนัทปรารถนารักประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกานะคะวันนี้ทักทายคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกันทั้งทางเครือข่ายวิทยุชุมชนนะคะทั้งยี่สิบสามสถานีด้วยแล้วก็ท่านที่ติดตามกันผ่านทางหอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเลยนะคะวันนี้นิสหน่อยวิจิตราจันเข็มอยู่ดูแลคุณผู้ฟังเหมือนเดิมค่ะแล้วก็มีข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมาฝากกันเช่นเคยรวมไปถึงช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะคุณอัจฉนัทมารออยู่แล้วพร้อมกับประเด็นดีๆนำมาฝากคุณผู้ฟังด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งได้ติดตามกันแน่นอนค่ะก่อนอื่นเลยช่วงแรกของรายการวันนี้ติดตามกันก่อนเลยนะคะกับพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะในช่วงนี้นะคะต่อเนื่องเลยไปจนถึงวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าร่องมรสุมนะคะก็จะมีการเลื่อนลงมาพัดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้ในช่วงนี้นะคะประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยค่ะอากาศในช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามีฝนฟ้าคะนองนะคะในพื้นที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งคำแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะช่วงนี้ควรระวังอันตรายแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากสภาวะที่จะมีฝนตกลงมาด้วยนะคะโดยเฉพาะเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยควรระวังอันตรายแล้วก็ป้องกันความเสียหายจากสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งค่ะโดยควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรเพื่อไม่ให้น้ำท่วมขังในพื้นที่เพาะปลูกสำหรับในช่วงที่มีฝนตกติดต่อกันนะคะทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูงก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็ป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลและพืชผักโดยเฉพาะโรครากเน่าโคนเน่าในมะละกอนะคะโรคราน้ำฝนในลำไยและโรครากเน่าโคนเน่าในสับปะรดค่ะส่วนโรคนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในผักนะคะก็จะมีโดยเฉพาะในพืชตระกูลกะหล่ำนะคะก็จะมีทั้งโรคเน่านะคะ เน่าเละในผักเนี่ยนะคะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียทำให้เกิดจุดฉ่ำน้ำเล็กๆบนใบหรือว่าลำต้นลุกลามทำให้เนื้อเยื่อพืชบริเวณนั้นเนี่ยนะคะยุบตัวลงแล้วก็จะมีเมือกเยิ้มออกมานะคะมีกลิ่นเหม็นจนต้นพืชเน่าแล้วก็ตายค่ะโรคนี้ยังสามารถเข้าทำลายได้ทุกส่วนของพืชนะคะทั้งที่อยู่ในแปลงปลูกแล้วก็ในโรงเก็บด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะนี่คือพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงแรกของรายการและช่วงต่อไปนี้นะคะติดตามกันต่อเนื่องเลยกับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะติดตามกับคุณอัชนัทปรารถนารักษ์ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณน้องวิจิตราจันเข็มนะคะ น้องนิดหน่อยนั่นเองนะคะสำหรับช่วงเวลาของคุยกันวันศุกร์กับดิฉันอัชนัทปรารถนารักค่ะ วันนี้เรามีหลายเรื่องที่จะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้คือเดือนสิงหาคมและกันยายน จังหวัดพิจิตรเองนั้นยังมีประเพณีซึ่งถือว่าเป็นหัวจิตหัวใจของคนพิจิตรก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือประเพณีการแข่งขันเรือยาวค่ะ เรามีอยู่หลายสนามทีเดียวก่อนที่จะไปพบกับสนามใหญ่ ก็คือการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์แรกของเดือนกันยายน ในปีนี้ก็จะตรงกับวันที่สามและสี่กันยายนนะคะ ที่จะมีการแข่งขันเรือยาว ซึ่งดิฉันทราบมานะคะ จากทางวัดท่าหลวงนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยมีเรือจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันประมาณ ห้าสิบ ลำด้วยกัน และหนึ่งใน ห้าสิบ ลำนั้นจะมีเรือยาวจากประเทศลาวนะคะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จะเข้าร่วมการแข่งขันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ช้าไม่นานก็คงจะ มีทั้งในเป็นเรือของเมืองลาวนะคะ รวมไปถึงฝีพายทั้งหมดก็มาจากประเทศลาวด้วยเช่นเดียวกัน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเมื่อใกล้ๆวันงาน เมื่อทัพนักกีฬาจากประเทศลาวมาถึงแล้ว ทางทีมข่าวของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรจะนำรายละเอียดเหล่านั้นมาเล่าสู่กันฟัง พร้อมๆกับการไลฟ์สดในช่วงเกาะข่าวเกาะติดพิจิตรไลฟ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกันด้วยนะคะ อันนี้คือสนามใหญ่ของจังหวัดพิจิตร แล้วก็ถือว่าเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้สำหรับการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะคะ ในเดือนกันยายน ซึ่งบอกไปแล้วว่าปีนี้ตรงกับวันที่ สาม และ สี่ กันยายน ที่ลำน้ำน่านหน้าวัดท่าหลวงพระอารามหลวง ซึ่งเราเนี่ยทราบกันแล้วว่าสนามแข่งขันเรือยาวที่ลำน้ำน่านหน้าวัดท่าหลวงนั้นได้ชื่อว่าเป็นสนามของการแข่งขันที่ได้มาตรฐานที่สุดในประเทศ เพราะว่ามีโค้งน้ำที่ดูแล้วสะดวกดูแล้วปลอดภัยนะคะ ทั้งเรื่องของการตัดสินต่างๆด้วย อันนี้คือสิ่งที่คณะกรรมการแล้วก็ทางผู้จัดนั้นได้ พูดคุยให้รู้มานะคะ นอกเหนือจากในเดือนกันยายนวันที่สามและสี่กันยายนซึ่งเป็นการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานแล้วจริงๆแล้วนะคะในเดือนสิงหาคมนี้ล่ะค่ะก็จะมีการแข่งขันเรือยาวอยู่หลายสนามทีเดียววันนี้เก็บรวบรวมของการแข่งขันเรือยาวของเดือนสิงหาคมมาบอกกันก่อนนะคะว่ามีที่ไหนอย่างไรบ้างเตรียมตัวนะคะที่จะจดแล้วก็ถ้าหากใครฟังไม่ทันอสอบถามได้ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรหรือจะเป็นที่หน้าเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรจะมีรายละเอียดอยู่นะคะ รอบนี้เราเอาของเดือนสิงหาคมก่อนพอใกล้ๆกันยายนก็จะไล่รายละเอียดของเดือนกันยายนให้ยาวไปจนถึงเดือนธันวาคมทีเดียวสำหรับปฏิทินการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิจิตรในปีนี้นะคะ สำหรับเดือนนี้ค่ะเดือนสิงหาคมนะคะสนามแรกที่จะจัดก็คือในวันเสาร์ที่หกและวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมก็คือในวันพรุ่งนี้นี่แหละค่ะจัดที่วัดดานตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะจากนั้นวันอังคารที่ยี่สิบสามสิงหาคมค่ะที่วัดรังนกตำบลรังนกอำเภอสามงามนะคะ ต่อกันด้วยเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดและอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดสิงหาคมที่วัดหัวดงตำบลหัวดงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ปิดท้ายเดือนสิงหาคมด้วยการแข่งขันเรือยาวในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะที่วิทยาลัยสงฆ์หรือที่เรียกกันว่ามจรพิจิตรอยู่ที่ตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะนี่เฉพาะเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะคะที่นำมาฝากทุกท่านก็เรียกง่ายๆเลยว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเสาร์ที่หกและอาทิตย์ที่เจ็ดท่านไปที่วัดดานไผ่ขวางอำเภอเมืองนะคะอังคารที่ยี่สิบสามที่วัดรังนกสามงามค่ะต่อด้วยเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดที่วัดหัวดงอำเภอเมืองและปิดท้ายสิงหาคมในวันพุธที่สามสิบเอ็ดนะคะที่วิทยาลัยสงฆ์มจรที่ตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะเดือนกันยายนมีที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวใกล้ๆกันยายนแล้วนำมาบอกให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะคะเพื่อร่วมแข่งขันร่วมชมร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการแข่งขันเรือยาวแล้วยังมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้มาตรการในการป้องกันโควิดนะคะของเทศบาลเมืองพิจิตรค่ะนั่นก็คือการจัดกิจกรรมดนตรีในสวนชวนเที่ยวบึงสีไฟค่ะจะจัดขึ้นเดือนละหนึ่งครั้งนะคะในช่วงของวันหยุดก็คือวันเสาร์หรือวันอาทิตย์สำหรับเดือนสิงหาคมนี้ก็คือจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะวันเสาร์ที่หกสิงหาคมก็ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะอยู่บริเวณ ลานกิจกรรมหน้ารูปปั้นพญาชาละวันเลยทีเดียว ถ้าใครที่เข้าไปปุ๊บก็จะเห็นลานกิจกรรมตรงนั้น ในงานนั้นคำว่าดนตรีในสวนเนี่ยแน่นอนละค่ะ ต้องมีเรื่องของการฟังดนตรีนะคะ เพลงเพราะๆจากเยาวชนแล้วก็พี่น้องประชาชนคนพิจิตรมาเล่นให้ฟังในบรรยากาศของสวนที่สวยงามของบึงสีไฟ น้ำที่เต็มเปี่ยมสวยจริงๆ สะอาดถ่ายรูปก็สวย นั่งเพลิดเพลินก็สบายตาสบายใจ ถือเป็นการพักผ่อนที่ยอดเยี่ยมทีเดียวนะคะ แล้วนอกเหนือจากจะมีเรื่องของการแสดงดนตรีแล้วยังมีการแสดงของ เยาวชนคนพิจิตรด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชขออภัยค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยนะคะ ทราบว่าจะมีการเทศเรื่องของพระคุณแม่โดยท่านเจ้าคุณปรีชาด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นในงานยังมีกิจกรรมของลานร้านค้าชุมชนให้ท่านได้ช็อปได้ใช้เงินใช้จ่ายกันเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดพิจิตรของเราด้วย แล้วก็สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ มีกิจกรรมวาดภาพระบายสี บึงสีไฟในฝันนะคะอ่าอันนี้น่าสนใจทีเดียว รวมไปถึงกิจกรรมเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือขยะแลกไข่อิ่มท้องอิ่มใจพัฒนาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังมีเกมต่างๆภายในงานนะคะ ทุกอย่างจัดขึ้นที่ลานกิจกรรมบริเวณหน้ารูปปั้นพญาชาละวันบึงสีไฟ เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ถ้าท่านไปดูแข่งเรือวัดดานเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางมาที่บึงสีไฟนะคะ มาต่อกันด้วยกิจกรรมดนตรีในสวนชวนเที่ยวบึงสีไฟในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการส่งเสริมการท่องเที่ยว ไม่ว่าอย่างไรก็ตามจะเปิดเมืองอย่างไรเพิ่มรายได้ให้พวกเราอย่างไร สิ่งหนึ่งที่พี่น้องคนพิจิตรยังจะต้องอาระมัดระวังแล้วก็เข้มข้นก็คือมาตรการในเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งในการไปจัดงานต่างๆ หรือว่าท่านจะไปเที่ยวชมงานต่างๆนั้น แน่นอนล่ะค่ะว่าหนึ่งมาตรการส่วนบุคคลนั้นสำคัญที่สุดการใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยเจลหรือแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าจำเป็นต้องทานข้าวในงานทานเสร็จท่านรีบปิดแมสเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้ และที่สำคัญคือการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะนะคะ ท่านฉีดเข็มสองแล้วอย่าลืมไปเข็มสาม ถ้าเข็มสองครบสามเดือนก็เข็มสาม ถ้าเข็มสามครบสามเดือนก็ไปต่อที่เข็มสี่นะคะ อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้ท่านเลือกวัคซีนได้ด้วย ว่าท่านจะเอาวัคซีนชนิดไหน ติดต่อที่โรงพยาบาลพิจิตร หรือศูนย์ฉีดวัคซีนนะคะ ที่อยู่ในอำเภอที่ท่านอยู่นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ปิดท้ายด้วยโรคฝีดาษลิงนิดนึงค่ะอย่ากลัวนะคะว่าตื่นตระหนกบางคนอาจจะดูแล้วกังวล มากๆฝีดาษลิงอุ้ยมันดูเพราะเพราะโรคมันดูน่ากลัวมันจะเป็นตุ่มเป็นแผลผุพองเต็มตัวแต่จริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยหายได้เองภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะติดยากค่ะแล้วคนที่ติดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอ่อเป็นเพศชายนะคะที่อาจจะมีพฤติกรรมด้านของรักร่วมเพศนะคะก็มีการสัมสอนทางเพศเหล่านี้ก็จะทำให้ติดได้ง่ายนะคะเพราะว่ามีการสัมผัสใกล้ชิดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติทั่วไปเนี่ยติดยากมากๆนะคะก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาบอกให้พี่น้องประชาชนคนพิจิตรได้รับรู้รับทราบช่วงนี้จะกลับไปที่น้องหน่อยวิจิตราค่ะ
คุณผู้ฟังคะสำหรับช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะต้องขอบคุณคุณอัจฉนัทปรารถนารักท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรด้วยนะคะก็จะนำเรื่องราวดีๆประเด็นเด่นๆนะคะมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำในรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามทุกเช้าวันศุกร์แบบนี้ค่ะส่วนในช่วงนี้ติดตามข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหลากหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะวันนี้สรุปมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันแล้วเรื่องแรกเลยนะคะกิจกรรมนี้แสดงความยินดีกับการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดพิจิตรด้วยนะคะซึ่งล่าสุดนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะท่านไพบูลย์ ณ บุตรจอมนะคะก็ได้นำทีมรับรางวัลการประกวดผลการดำเนินงาน To be Number One นะคะของจังหวัดพิจิตรซึ่งก็ได้รับนะคะในเรื่องของการเป็นกลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่สองนะคะก็มีอำเภอ To be Number One นะคะอำเภอบางมูลนากนะคะกลุ่มดีเด่นแล้วก็มี To be Number One ในชุมชนนะคะตำบลในเมืองกลุ่มดีเด่นค่ะและ To be Number One ในสถานประกอบการนะคะก็คือบริษัทนันยางกาเมนต์กลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่สองด้วยนะคะนี่ก็คือรางวัลของจังหวัดพิจิตรนะคะต้องปรบมือให้ทุกภาคส่วนเลยนะคะทางภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนที่ร่วมกันสนับสนุนการดำเนินงานโครงการ To be Number One ค่ะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมไปติดตามกิจกรรมเรื่องของการทำความสะอาดแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะกับกิจกรรมพัฒนาฟื้นฟูและพัฒนาแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดพิจิตรครั้งนี้จัดขึ้นที่คลองเข้าตอกตำบลดงกลางนะคะที่อาคารอเนกประสงค์บ้านดงกลางหมู่ที่สามตำบลดงกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะท่านชนกมากพันธ์แล้วก็มีทั้งข้าราชการจิตอาสาพระราชทานประชาชนนะคะไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูแล้วก็แก้ปัญหาแหล่งน้ำธรรมชาติกันตามพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะมีพี่น้องประชาชนนะคะไปร่วมด้วยช่วยกันเก็บขยะกวาดเศษใบไม้ตัดแต่งกิ่งไม้นะคะกำจัดวัชพืชในคลองเข้าตอกค่ะเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะซึ่งก็เป็นภาพของความร่วมไม้ร่วมมือนะคะทุกหน่วยงานเลยของจังหวัดพิจิตรค่ะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมนี่ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะ ฝีมือแรงงานนะคะซึ่งทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพิจิตรนะคะก็ได้จัด โครงการในการฝึกอบรมยกระดับฝีมือการซ่อมและบำรุงรักษาอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือว่าโดรนนั่นเองจัดขึ้นเป็นที่แรกในเขตภาคเหนือด้วยนะคะก็เป็นการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายลดเวลาการซ่อมนะคะแล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาการเกษตรของจังหวัดพิจิตรค่ะซึ่งก็มีพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ที่มีความสนใจเนี่ยนะคะที่มีโดรนที่เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาเพิ่มบทบาททางการเกษตรมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะโดยเฉพาะที่เรียกกันคุ้นเคยที่ติดหูกันเลยก็คือโดรนสำหรับการเกษตรนะคะพี่น้องเกษตรกรนะคะบางท่านก็ได้นำมาใช้ประโยชน์แล้วทีนี้ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพิจิตรค่ะก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะทั้งเรื่องของ การเรียนรู้ทางด้านกฎหมายนะคะเกี่ยวกับการบินโดรนเนี่ยแหละค่ะเพื่อการเกษตรนะคะแล้วก็เรื่องของการบำรุงรักษานะคะการซ่อมนะคะเพื่อที่จะลดต้นทุนต่างๆนะคะแล้วก็ลดระยะเวลาใช้เทคโนโลยีแบบนี้แล้วนะคะก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของทักษะด้านต่างๆนะคะให้เข้าใจแล้วก็นำไปต่อยอด สำหรับพี่น้องเกษตรกรได้ด้วยนะคะถ้าหากว่าเกิดการชำรุดเสียหายเนี่ยนะคะก็จะได้สามารถดูแลอุปกรณ์เบื้องต้นได้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพิจิตรจัดขึ้นนั่นเองค่ะส่วนช่วงนี้นะคะติดตามเรื่องราวของนโยบายรัฐบาลนะคะในเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
เรื่องนี้ต้องขยายวันนี้นะคะติดตามเรื่องราวของนโยบายของรัฐบาลค่ะเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวสี่สัญชาติตอนนี้นะคะทางกระทรวงแรงงานค่ะเปิดให้นายจ้างและสถานประกอบการดำเนินการยื่นบัญชีรายชื่อแจ้งความต้องการจ้างแรงงานสี่สัญชาตินะคะก็คือกัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนามนะคะซึ่งในจังหวัดพิจิตรถามว่ามีแรงงานต่างด้าวไหมมีนะคะแต่ว่าจำนวนอาจจะไม่มากเหมือนจังหวัดอื่นๆนะคะแต่ว่าก็มีผู้ที่เป็นแรงงานต่างด้าวนะคะเข้ามาทำงานอยู่ในจังหวัดพิจิตรเช่นเดียวกันทีนี้กำหนดการต่างๆนะคะทางกระทรวงแรงงานค่ะก็ได้เปิดนะคะให้มีการยื่นเรื่องตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะผ่านระบบอนุญาตทำงานคนต่างด้าวทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่เว็บไซต์ e work permit dot doe dot go dot th ค่ะเพื่อให้แรงงานต่างด้าวสามารถอยู่แล้วก็ทำงานต่อในไทยได้ไม่เกินวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะซึ่งหากต้องการอยู่ทำงานต่อก็ต้องขออนุญาตที่เป็นการต่ออายุใบอนุญาตทำงานก่อนที่จะสิ้นอายุนะคะแล้วก็ยื่นขอตรวจลงตราวีซ่าภายในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นะคะโดยนายทะเบียนก็จะอนุญาตให้ทำงานคราวละหนึ่งปีรวมสองครั้งครั้งแรกเนี่ยนะคะไม่เกินสิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและครั้งที่สองค่ะไม่เกินสิบสามกุมภาพันธ์นะคะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งนายจ้างนะคะหรือว่าสถานประกอบการหรือบริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศลงทะเบียนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่เว็บไซต์ อี เวิร์คเพอร์มิท ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะอย่างที่พิจิตรก็ติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิจิตรนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง สอง แปด สาม สี่ ค่ะ ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง สอง แปด สาม สี่ ค่ะหรือติดต่อที่สายด่วนกระทรวงแรงงานนะคะสำหรับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ สายด่วนหนึ่งห้าศูนย์หกนะคะหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองติดต่อกรมการจัดหางานนะคะก็สามารถเอ่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะนี่ก็คือนโยบายรัฐบาลที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะในวันนี้กันนะคะดูเวลาแล้วช่วงนี้ช่วงท้ายของรายการค่ะคุณผู้ฟังคะเรามีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะบริจาคโลหิตนะคะทางเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรค่ะมีกำหนดการออกรับบริจาคโลหิตนะคะประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเวลานะคะ แปดโมงครึ่งถึงเที่ยงนะคะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเที่ยง สิบสองนาฬิกานะคะในพื้นที่ต่างๆ เอ่อครั้งต่อไปนะคะครั้งต่อไปก็คือวันที่เก้าสิงหาคมค่ะเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็จะออกรับบริจาคโลหิตที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติสำนักขุนเนนอำเภอดงเจริญนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนในพื้นที่อยากจะไปร่วมบริจาคโลหิตนะคะก็สามารถไปได้ที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติสำนักขุนเนนอำเภอดงเจริญค่ะส่วนอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวบอกวันที่ไว้ล่วงหน้านะคะสิบเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสิบเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะไปออกรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมอำเภอสามงามนะคะที่หอประชุมอำเภอสามงามค่ะ อีกเอ่อหนึ่งวันนะคะก็คือที่หอประชุมจังหวัดพิจิตรนะคะวันที่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่หอประชุมจังหวัดพิจิตรค่ะ นอกจากนี้นะคะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะถ้าหากว่าวันที่สิบเก้าสิงหาคมไปไม่ทันอีกหนึ่งวันวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมค่ะก็จะไปออกรับบริจาคโลหิตที่ห้างแมคโครสาขาพิจิตรนะคะส่วนที่อำเภอตะพานหินนะคะวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมค่ะที่หอประชุมอำเภอตะพานหินนะคะที่อำเภอวชิรบารมีนะคะก็ที่หอประชุมอำเภอวชิรบารมีในวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นะคะนี่ก็เป็นกำหนดการของเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรนะคะที่จะออกรับบริจาคโลหิตประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะติดตามข้อมูลได้ที่ Facebook Fanpage สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรได้เลยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟังคะกับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะเวลาเดิมค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิการายการของเราอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้ต้องขอบคุณเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบสาม สถานีด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆเครือข่ายอปมชด้วยค่ะที่ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยที่ติดตามรายการกันอย่างต่อเนื่องนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามรับฟังรายการวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขจากลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่การขับรถด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าไปชนคนเดินถนน คนคนนั้นจะมีโอกาสรอด เก้า ใน สิบ ถ้าขับรถด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอกาสรอดเขาจะลดลงเหลือแค่ หนึ่ง ใน สิบ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราขับรถด้วยความเร็วมากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอกาสรอดแทบจะไม่มี ขับรถช้าแต่ถึงบ้านปลอดภัย ดีกว่าขับรถไวแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สารคดีวิทยุ การต่อต้านการทุจริตและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จังหวัดพิจิตร เสนอเรื่องโตไปไม่โกง ตอนความซื่อสัตย์สุจริต สวัสดีค่ะคุณแม่
เป็นยังไงบ้างจ๊ะวันนี้ที่โรงเรียนสนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะแม่ คุณแม่คะวันนี้หนูมีเรื่องจะเล่าให้คุณแม่ฟังด้วย เรื่องมีอยู่ว่า หนูไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียน ก็เห็นกระเป๋าตังค์ใครไม่รู้ ตกอยู่ มีเงินเยอะด้วยนะคะคุณแม่
แล้วหนูกับเพื่อนๆทำอย่างไรกันต่อล่ะคะลูก
หนูเอาไปให้คุณครู ประกาศหาเจ้าของค่ะ ก็คุณแม่เคยสอนหนูไว้ว่า อะไรที่ไม่ใช่ของเรา เราอย่าไปเอามาเป็นของตัวเอง ในกระเป๋ามีเงินเยอะมาก ถ้าหายไปเจ้าของกระเป๋าคงต้องเดือดร้อนแน่ๆ
ดีมากค่ะลูก ความซื่อสัตย์สุจริตคือสิ่งที่หนูและเพื่อนๆมี แม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะคะ
พบการทุจริตคอร์รัปชัน แจ้งมาที่ สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิจิตร หนึ่งห้าหกเจ็ด หรือสายด่วนปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า คบเด็กสร้างชาติ เยาวชนพิจิตร โตไปไม่โกง
โตไปไม่โกง